สายป่านเดินเข้ามาในสวนลำไยที่เต็มไปด้วยผลไม้สุกเหลืองอร่ามกลิ่นหอมของผลลำไยลอยฟุ้งไปทั่วบรรยากาศในสวนทำให้หัวใจของเธอรู้สึกเบิกบานขยันขันแข็งและมุ่งมั่นที่จะทำงานให้สำเร็จในวันแรกของเธอที่นี่ สวัสดีค่ะเสียงทักทายดังมาจากด้านหลังสายป่านหันไปเห็นหนุ่มเจ้าของสวนลำไยที่มีชื่อว่าพนาเขายืนอยู่ตรงนั้นดวงตาของเขาส่องประกายอบอุ่นเหมือนแสงแดดที่ส่องผ่านต้นไม้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่สวนของผมพนาพูดด้วยเสียงนุ่มๆและยิ้มให้สายป่าน สายป่านรู้สึกเขินเล็กน้อยแต่ก็ตอบกลับด้วยรอยยิ้มขอบคุณค่ะฉันดีใจที่ได้ทำงานที่นี่ พนาเดินนำสายป่านไปยังที่ทำงานพร้อมอธิบายเกี่ยวกับการดูแลสวนลำไยและการเก็บเกี่ยวผลไม้การทำงานที่นี่ไม่เพียงแต่จะต้องขยันแต่ต้องมีความรักและความเอาใจใส่ต่อธรรมชาติด้วย ระหว่างที่พูดคุยกันสายป่านได้รู้จักกับวิถีชีวิตของพนาเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและรักครอบครัวอย่างมากแม้ว่าเขาจะดูเงียบขรึมแต่ความอบอุ่นในตัวเขาทำให้สายป่านรู้สึกมั่นใจ เมื่อถึงเวลาพักกลางวันสายป่านกับพนาได้นั่งอยู่ใต้ต้นลำไยใหญ่ขณะรับประทานอาหารกลางวันที่พนานำมาด้วยสายป่านไม่สามารถปฏิเสธความอบอุ่นและความเอาใจใส่ของพนาได้ คุณแม่ของผมคาดหวังให้ผมแต่งงานแล้วพนาเผลอพูดออกมาทำให้สายป่านสะดุดใจ แต่งงาน เธอถามด้วยความสงสัยคุณมีใครอยู่ในใจหรือเปล่า พนาเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะยิ้มบางๆยังไม่มีใครเลยแต่ผมหวังว่าจะได้พบคนที่ใช่ในสักวัน สายป่านรู้สึกใจเต้นแรงขึ้นเธอไม่รู้ว่าทำไมแต่ในใจกลับเกิดความหวังว่าอาจจะเป็นเธอที่เขาหมายถึงในขณะที่บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงนกร้องทำให้ทั้งสองรู้สึกเหมือนเป็นโลกของพวกเขาเพียงสองคนช่วงเวลาหลังจากนั้นสายป่านและพนาเริ่มทำงานร่วมกันบ่อยขึ้นพนาแสดงให้สายป่านเห็นวิธีการเก็บลำไยอย่างถูกต้องขณะที่เขาอธิบายสายป่านรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดให้เข้าหาเขาเรื่อยๆทุกครั้งที่เขาหันมามองเธอรอยยิ้มที่เขามอบให้ทำให้หัวใจเธอเต้นแรง วันหนึ่งในขณะที่พวกเขากำลังเก็บลำไยอยู่ในสวนพนาชวนสายป่านไปเที่ยวที่น้ำตกใกล้ๆซึ่งเขาบอกว่าบรรยากาศที่นั่นเงียบสงบและสวยงามมากสายป่านรู้สึกตื่นเต้นและตกลงทันที เมื่อถึงวันเสาร์สายป่านตื่นแต่เช้าตรู่เตรียมตัวไปน้ำตกเธอสวมใส่เสื้อผ้าที่สบายและนำอาหารกลางวันไปด้วยใจที่เต็มไปด้วยความหวัง เมื่อพวกเขามาถึงน้ำตกสายป่านแทบหยุดหายใจเมื่อเห็นทัศนียภาพที่สวยงามน้ำตกที่ไหลหลั่งเป็นสายที่ใสสะอาดน้ำเสียงที่ดังของน้ำทำให้รู้สึกสดชื่นพนาเดินไปยังริมหน้าผามองไปยังน้ำตกด้วยความหลงไหล ที่นี่สวยมากเลยนะสายป่านพูดขณะยิ้ม พนาหันมามองเธอใช่ครับที่นี่เป็นที่ที่ผมมาบ่อยๆในวันหยุดมันทำให้ผมรู้สึกสงบ ระหว่างที่พวกเขานั่งกินอาหารกลางวันด้วยกันสายป่านเริ่มเล่าเรื่องราวในชีวิตของเธอขณะที่พนาเล่าเรื่องครอบครัวและความฝันของเขาทั้งสองเริ่มรู้จักกันมากขึ้นและความเชื่อมโยงระหว่างพวกเขาก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น ถ้าเราได้แต่งงานกันจริงๆผมหวังว่าจะมีสวนที่สวยงามแบบนี้พนาพูดขึ้นในขณะที่มองไปยังน้ำตก สายป่านหยุดพูดชั่วขณะหัวใจเธอเต้นแรงขึ้นด้วยความรู้สึกหวั่นไหว เธอถามเขาด้วยความซื่อสัตย์แล้วคุณจะเลือกใครเป็นเจ้าสาวล่ะ พนาหยุดนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะยิ้มและตอบผมคิดว่าเธอจะเป็นคนที่มีความรักต่อธรรมชาติและครอบครัว คำพูดนั้นทำให้สายป่านรู้สึกอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวังเธอจ้องตาพนาที่กำลังยิ้มให้เธอรู้สึกว่าเขาอาจจะเห็นคุณค่าในตัวเธอ เมื่อวันนั้นผ่านไปความรู้สึกที่พวกเขามีต่อกันเริ่มชัดเจนขึ้นทั้งสองเริ่มตั้งคำถามว่าความรักที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานในสวนลำไยจะนำไปสู่เส้นทางไหนในอนาคต ในขณะที่ดวงอาทิตย์เริ่มตกดินสายป่านและพนานั่งอยู่ที่ริมน้ำมองเห็นแสงสีทองของพระอาทิตย์ที่สะท้อนบนผืนน้ำทั้งสองรู้สึกว่าเวลานี้มีค่าและน่าจดจำเราอาจจะได้เจอกันอีกครั้งในสวนลำไยพนาพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความหวัง ใช่ค่ะฉันจะรอค่ะสายป่านตอบด้วยรอยยิ้ม หลังจากการไปน้ำตกวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วสายป่านและพนายังคงทำงานร่วมกันในสวนลำไยสายป่านรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อพนาความรู้สึกที่มีต่อเขาเริ่มกลายเป็นมากกว่าความประทับใจธรรมดา เช้าวันหนึ่งขณะที่กำลังทำงานอยู่ในสวนสายป่านเห็นพนานั่งอยู่บนม้านั่งไม้ใต้ต้นลำไยเขากำลังจดบันทึกอะไรบางอย่างดูเหมือนเขาจะมีสมาธิกับงานของตัวเอง เธอเดินเข้าไปหาพนาและถามด้วยความสงสัย คุณกำลังทำอะไรอยู่หรือคะ พนายิ้มและยิ้มให้กับสายป่านผมกำลังวางแผนการปลูกต้นไม้ใหม่ในสวนเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับสวนลำไย ฟังดูน่าสนใจมากค่ะคุณมีแผนการอย่างไรบ้างสายป่านถามด้วยความสนใจ พนาเริ่มเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับการเลือกพันธุ์ไม้ที่เหมาะสมและวิธีการปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีที่สุดสายป่านฟังอย่างตั้งใจและไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าความรู้สึกที่มีต่อเขาเริ่มลึกซึ้งมากขึ้น ในช่วงบ่ายวันนั้นสายป่านตัดสินใจที่จะช่วยพนาในการวางแผนเขาทั้งสองนั่งอยู่ที่โต๊ะกลางสวนและเริ่มวาดแผนผังสวนด้วยกันสายป่านรู้สึกว่าการทำงานร่วมกันทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแน่นแฟ้นขึ้น ถ้าเราปลูกต้นไม้ใหม่จะช่วยเพิ่มพื้นที่สำหรับการพักผ่อนด้วยนะสายป่านเสนอ พนาเห็นด้วยและตอบใช่ครับผมอยากให้ที่นี่เป็นที่ที่ทุกคนสามารถมาพักผ่อนและมีความสุข ในขณะที่พวกเขากำลังทำงานสายป่านรู้สึกถึงบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นมิตรทั้งสองมีความสุขและหัวเราะไปด้วยกันทุกครั้งที่พนาหันมามองเธอสายป่านรู้สึกใจเต้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน วันเวลาผ่านไปและความรู้สึกที่มีต่อกันเริ่มก่อตัวเป็นความรักแต่สายป่านกลับรู้สึกกังวลว่าเขาจะคิดอย่างไรเกี่ยวกับเธอความรักของพนาจะมีความหมายเดียวกับความรู้สึกของเธอหรือไม่ จนกระทั่งคืนหนึ่งสายป่านนั่งอยู่ที่บ้านหญิงสาวรู้สึกเหงาและคิดถึงพนาเธอใช้เวลาในการเขียนความรู้สึกในสมุดบันทึกของเธอ ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงรู้สึกอย่างนี้กับเขาแต่เขาทำให้ฉันมีความสุขมากสายป่านเขียนลงไป ในขณะเดียวกันพนาก็นั่งอยู่ที่บ้านของเขากำลังคิดถึงสายป่านเช่นกันเขาคิดถึงรอยยิ้มของเธอเสียงหัวเราะและความมีชีวิตชีวาของเธอ เธอทำให้ทุกอย่างในสวนมีชีวิตชีวาขึ้นพนาพูดกับตัวเอง สองคนที่อยู่ห่างกันในค่ำคืนเดียวกันนั้นมีความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งแม้ว่าอาจจะไม่มีคำพูดใดๆที่จะสื่อสารแต่ในใจของทั้งคู่กลับเต็มไปด้วยความหวังและความรักที่กำลังเติบโต ความรักระหว่างสายป่านและพนาค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆในช่วงเวลาที่ทั้งคู่ใช้ร่วมกันในสวนลำไยวันแล้ววันเล่าพวกเขาทำงานหนักด้วยกันช่วยเหลือกันและแลกเปลี่ยนความคิดความฝันและเรื่องราวต่างๆในชีวิตทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น วันหนึ่งขณะที่สายป่านทำงานอยู่ในสวนเธอรู้สึกได้ว่าพนาเข้ามาใกล้ในมือของเขามีกุหลาบสีแดงสดพร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่น สวัสดีครับพนาพูดและยื่นกุหลาบให้สายป่านให้สำหรับคุณ สายป่านตกใจเล็กน้อยแต่รู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกขอบคุณค่ะแต่ทำไมถึงให้ดอกไม้กับฉันล่ะ เพราะคุณทำให้สวนนี้มีชีวิตชีวาและทำให้ผมมีความสุขมากขึ้นเขาตอบด้วยน้ำเสียงจริงใจ สายป่านรับกุหลาบด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยและยิ้มอย่างเขินอายคุณก็ทำให้ฉันรู้สึกดีเหมือนกันค่ะ ในขณะที่ทั้งสองยิ้มให้กันสายป่านรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจไม่เพียงแต่กุหลาบที่พนาให้แต่ยังรวมถึงความรู้สึกที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในใจเธอ วันต่อมาขณะที่พวกเขาทำงานในสวนพนาเสนอให้สายป่านไปเยี่ยมบ้านของเขาในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ที่บ้านมีสวนเล็กๆที่ผมปลูกเองอยากให้คุณมาชม สายป่านรู้สึกตื่นเต้นกับคำชวนของพนาได้ค่ะฉันยินดีมากเลย เมื่อวันหยุดมาถึงสายป่านตื่นแต่เช้าเตรียมตัวไปเยี่ยมบ้านของพนาเธอรู้สึกประหม่าเล็กน้อยแต่ก็เต็มไปด้วยความคาดหวังในใจเธอคิดว่านี่อาจเป็นโอกาสที่ดีในการทำความรู้จักกับพนามากขึ้น เมื่อถึงบ้านพนาเธอพบกับบรรยากาศที่น่ารักมีสวนเล็กๆที่เต็มไปด้วยดอกไม้และต้นไม้เขียวขจีพนาพาเธอเดินชมสวนและเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้และการดูแลสวนของเขา ผมปลูกดอกไม้เหล่านี้เพื่อให้คุณได้เห็นพนาพูดด้วยความภูมิใจ สวยมากค่ะคุณทำได้ดีจริงๆสายป่านตอบด้วยรอยยิ้ม ขณะที่พวกเขานั่งอยู่บนม้านั่งไม้ในสวนพนาเริ่มพูดถึงความฝันในอนาคตผมอยากมีสวนที่สามารถแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นและสร้างครอบครัวที่อบอุ่น คำพูดนั้นทำให้สายป่านรู้สึกใจเต้นเธอรู้สึกว่าเขากำลังเปิดใจและแบ่งปันความรู้สึกที่ลึกซึ้งกับเธอ แล้วคุณคิดว่าผู้หญิงในอนาคตของคุณจะเป็นคนแบบไหนสายป่านถามด้วยความอยากรู้ พนาคิดสักครู่ก่อนตอบว่าเธอจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจดีรักธรรมชาติและเข้าใจความรักที่ผมมีต่อครอบครัว สายป่านรู้สึกอบอุ่นในใจเธอรู้สึกว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของความฝันของพนาและไม่สามารถควบคุมความรู้สึกที่เบ่งบานอยู่ในใจได้ ผมหวังว่าเราจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันในสวนนี้ในอนาคตพนาพูดพร้อมยิ้มให้สายป่าน ฉันก็หวังเช่นนั้นค่ะสายป่านตอบด้วยรอยยิ้ม ในวันนั้นความรู้สึกของทั้งสองเริ่มชัดเจนขึ้นและพวกเขารู้ว่าเส้นทางความรักของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้น หลังจากวันนั้นสายป่านและพนากลายเป็นคู่รักที่แน่นแฟ้นมากขึ้นทุกวันหลังจากทำงานในสวนพวกเขามักจะใช้เวลาร่วมกันเล่าเรื่องราวให้กันฟังและสร้างความทรงจำที่สวยงามในทุกๆวัน เวลาผ่านไปเป็นปีพวกเขาช่วยกันพัฒนาสวนลำไยและความรักที่มีต่อกันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆทั้งสองรู้สึกว่าเวลาที่ใช้ร่วมกันทำให้ชีวิตของพวกเขามีความหมายมากยิ่งขึ้น วันหนึ่งในขณะที่สวนลำไยเต็มไปด้วยผลสุขพนาได้ตัดสินใจที่จะขอสายป่านแต่งงานเขาเตรียมเซอร์ไพรส์ด้วยการจัดงานเลี้ยงเล็กๆที่สวนโดยเชิญครอบครัวและเพื่อนสนิทมาร่วมฉลองความรักของพวกเขา เมื่อถึงวันงานพนาจัดเตรียมทุกอย่างอย่างพิถีพิถันเพื่อให้สายป่านรู้สึกประทับใจเขาประดับสวนด้วยดอกไม้และโคมไฟสวยงามสร้างบรรยากาศที่โรแมนติก เมื่อสายป่านมาถึงเธอรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นทุกคนรออยู่ในสวนและในใจของเธอก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเมื่อพนาเดินเข้ามาในวงล้อมของคนที่รักเขายิ้มให้เธออย่างอบอุ่น วันนี้เป็นวันที่สำคัญสำหรับเราพนาพูดเสียงดังให้ทุกคนได้ยินผมอยากให้ทุกคนเป็นสักขีพยานในความรักของเราที่เติบโตในสวนนี้ สายป่านรู้สึกใจเต้นเมื่อพนาเอื้อมมือไปหยิบแหวนที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าออกมาสายป่านคุณจะเป็นภรรยาของผมไหม น้ำตาแห่งความสุขไหลออกจากตาของสายป่านเธอยิ้มกว้างและพยักหน้าค่ะฉันจะเป็นของคุณตลอดไป ทุกคนปรบมือและแสดงความยินดีให้กับคู่รัก ขณะที่พนาใส่แหวนที่นิ้วของสายป่านและทุกคนในงานต่างพูดคุยและเฉลิมฉลองความรักที่งดงามของพวกเขา ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยแสงดาวและเสียงหัวเราะพนากับสายป่านยืนอยู่ด้วยกันท่ามกลางเพื่อนฝูงและรู้สึกว่าโลกนี้มีความสุขมากขึ้นเพราะความรักที่พวกเขามีให้กัน ที่นี่คือบ้านของเราสวนลำไยนี้จะเป็นสถานที่ที่เราสร้างความทรงจำที่สวยงามร่วมกันพนาพูดพร้อมกับมองไปที่สายป่าน ใช่ค่ะเราจะดูแลมันด้วยกันตลอดไปสายป่านตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจ คืนที่โรแมนติกนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรักทั้งสองรู้ว่าพวกเขาได้เริ่มต้นเส้นทางใหม่ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝัน และในสวนลำไยที่เต็มไปด้วยผลไม้สุกงอมรักของพนากับสายป่านก็เบ่งบานออกมาอย่างสวยงามเช่นเดียวกับดอกไม้ที่พวกเขาปลูกและดูแลร่วมกัน